ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ ขอองค์พระหลักเมืองจงรับเครื่องสังเวยและสิ่งต่างๆของข้าพเจ้า
เดือนหน้าที่จะถึงนี่ก็คือเป็นอัตราเร่งที่ทำให้คุณมีมิติ ในความเปลี่ยนแปลง คำถามว่าในทุกๆวันที่คุณเดิน คุณมีมิติอะไรในความที่จะกระตุ้นให้ตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงบ้าง นะอาจารย์เอ็มก็มาทำให้นะอาจารย์เอ็มก็มานำให้เพื่อให้คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงน้อยขึ้นอยู่กับวาระของกลุ่มดาวชะตา ผลัดใบไปตามองศาของจิตเป็นกุศลตามแต่วาระ เราต้องแบ่งปัจจัยไปง่ายๆตามนี้ก็คือทำประจำวัน ทำประจำอาทิตย์ ทำประจำเดือน กว่าจะเคลื่อนได้ มันต้องฝน ชวิงชอบชวิงชอบ กว่าจะเคลื่อนได้ดีขึ้นได้นะ แล้วทำยังไงคะก็คือว่าในอนูก็คือขอโทษมันไป ผิดใช่ไหม ขอโทษมันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะใจอ่อนนะ แต่ถ้าเอาศัพท์ นะในทางจิตวิญญาณเขาก็เรียกว่าขมามันไป ขมาในสิ่งที่ติดค้างมาไป ซึ่งมาแยกกองคำว่าติดค้างอีกนะ ติดค้างกับเบื้องบน เบื้องกลาง เบื้องพื้นฐานเบื้องล่าง เราตอบไม่ได้เลยว่าในอนูของจิตในที่สิ่งที่ผ่านเราผิดเรื่องใด เพราะว่ามันเป็นไปได้ว่าที่เราจะดำเนินการในการดำเนินชีวิตมันเป็นไปได้ตลอดเวลาว่าเราจะมีโอกาสในการผิดพลาดพลั้ง นะ สมัยนี้ก็ตอบอาจจะน้อยกว่ามากนะครับ สมัยนี้ทุกคนเราทั้งหลายก็ถือว่าโชคดี ผิดพลาดน้อยกว่าชาติปางก่อนมากมาย เพราะสถานการณ์ในชาติปางก่อนเป็นสถานการณ์ที่ อยู่ในวาระของผู้นำ กับผู้เป็นทาส เริ่มลึกซึ้งแล้วนะ ว่าสิ่งที่ติดมามันมีโอกาสติดอะไรได้บ้าง มันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นหัวหน้ากับอีกคนหนึ่งที่มันเป็นทาสมาก่อน เส้นทางของการบีบคั้นด้วยวรรณะเชื้อชั้นวรรณะ จึงเกิดแรงบิดจุดหนึ่งขึ้น ว่าผู้ที่เป็นทาสหรือเป็นผู้ที่เป็นหมอนรองบ่อนใดก็ดี นะ เป็นบุคลากรหรือบุคคลที่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากสาปแช่งหรือใช้สิ่งบางอย่าง ที่เขาเรียกว่าจับต้องไม่ได้ไอคนที่เป็นหัวหน้า ก็บอกว่าประท้ายที่สุดว่าตอนนั้นในยุคสมัยนั้น นะ นั้นมันจะมีหลายนั้นนะ เขาบอกว่าถ้าตัวกูไม่มีอะไรกันเอาไว้ กูคงแพ้มึงแน่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยใช้จิตมาผูกกันทั้งหมดเพราะว่า วันๆที่ใช้ในการดำเนินชีวิตมันมีแต่ความกดดัน และก็การเอารัดเอาเปรียบ มันเลยเกิดขึ้นมาเป็นกองโจร มีเศรษฐี ที่เบียดบัง บีบคั้นบุคคล อ่อนด้อยค่าเพราะฉะนั้นกรรมที่มันเป็นแรงผูก มันผูกกันมั่วซั่วไปหมดในตามแต่ละชั้น นะ อาจารย์เคยสาธยายในกองหนึ่งผู้เป็นทหารรับใช้ซึ่งเราเป็นมันเป็นวาระหนึ่ง นั้นบุคคลที่มีในองศาที่อยู่ในนี้วาระหนึ่งก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นไพร่พล อาจจะเป็นทาส หรืออาจจะเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มันต้องตะเกียกตะกาย นั้นไอ้ในวิชาการทางจิตวิญญาณในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันแน่นอนพระพุทธเจ้ายังมี5พระองค์นะ ก็องค์นะ โมพุทธายะเรียงมาจนถึงปัจจุบัน ในเส้นทางที่ครูบาอาจารย์พระอริยะเขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคศิวไรใดก็ดีมันมีความเปรียบเปยได้ถึงในเส้นทางของพระอริยะเมตไตรด้วย เพราะมีโอกาสได้หลุดพ้นได้ง่ายเพราะว่ามีกองกำลังบุญและบารมีมากและทำการลดทอนในวาระแห่งกรรมมาตามแต่ละชั้น ด้วยแรงอธิษฐานได้ว่าพระรัตนตรัยหรือพระองค์พระพิฆเนศเป็นลูกองค์พระศิวะองค์พระพรหมองค์พระนารายณ์ใดก็ดีก็มัน มีชื่อมีชั้นตามแต่ลำดับขั้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จงเข้าใจได้ง่ายๆว่าอ๋อมันเป็นประการราชนีนี่เองนะ ว่าไอ้กองกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอ๋อมันเป็นเช่นใดนะ ไอ้การลดทอนกรรมเนี่ย นะครับคนที่อยู่ในนี้โดยส่วนมากที่เข้ามาก็จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เอ็มนะครับแล้วก็จะมีบุคคลที่ยังไม่ได้กดเข้ามาแล้วมันเด้งเข้าไปเห็นส่วนหนึ่งนะฮะก็จะมีวิถีในการเปิดใจ ใดๆก็ได้นะอาจารย์เอ็มเป็นผู้ทำการอาจจะไม่ได้ต้องจะติดตามหรือไม่ติดตามไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่สำคัญคือมันมีจิตที่ปิ๊งได้ขึ้นมาว่าเฮ้ย ทำไมมันหวนคิด คำถามแรก ทำไมมันหวนคิด ทำไมมันรู้สึก พอมันรู้สึกได้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันในใจมันเกิดความสั่นสะท้านใดบางอย่างที่มันเกิด นี่มันต้องเป็นสิ่งแบบนั้นตามที่อาจารย์พูดจริงนะ คุณก็ประเมินด้วยปัญญาแล้วก็อารมณ์และความรู้สึกนะคนเราทุกอย่างมันมีคำว่าประติมากรรม อะไรใดก็ดีประติมากรรมเกิดได้สองรูปแบบ ประติมากรรมในจิตวิญญาณที่มันเด้งขึ้นแล้วเกิดถึงความรู้สึกกับประติมากรรมที่เกิดด้วยความเป็นจริงที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าและจับต้องได้ด้วยความเป็นจริง เป็นประติมากรรมทั้งสิ้น นะ เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกอาจจะเป็นไปได้ในสิ่งที่อาจารย์เอ็ม สาธยายเมื่อกี้ก็ได้ว่าเฮ้ย สงสัยแม่งติดคนเว้ย เขาเรียกติดคนนั่นแหละ ติดคนด้วยกันด้วยอะไรใดก็ดีที่มันบดบังเรา ไอ้คำว่าบดบังเรามันอาจารย์ใช้คำแรกก่อนว่าอวิชชาแม่งแน่แหละ เพราะคุณใช้วิชาไม่ถูกต้องเขาก็เรียกว่าอวิชชา คุณตั้งจิตไม่ถูกต้องเขาก็เรียกว่าอวิชชาเหมือนกันก็คือจิตมันเป็นอคติ พอท้ายที่สุดถ้ามันผูกด้วยความอาฆาตเครียดแค้นพยาบาทใดก็ดีมันติดมาทั้งหมดเป็นพวง การอาฆาตเครียดแค้นพยาบาทมันมีอยู่สองจำพวกคือเป็นเขาเรียกว่าเดรัจฉานก็คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานใดก็ดีที่เขาไม่รู้อิโนอิเนหรอกเขารู้แต่ว่ามันเป็นสภาวะของการดำเนินของเขา ถ้าสูญเสียเขาก็อาฆาตมาร้ายแล้วเขาก็กระทำต่อ ผู้คนสัตว์อะไรใดก็ดีไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ถ้ามนุษย์เจอกับเดรัจฉานมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งแต่ถ้าเดรัจฉานด้วยกันโดยส่วนมาก จะมาเกิดได้ยากกว่าการที่จะเป็นปัจจัยในการเชื่อม กับมนุษย์ เพราะใดก็ดีก็มีมนุษย์ที่มีพลังงานทางจิตนะแล้วก็มีมนุษย์ที่บางกลุ่มก็คือเป็นเหมือน มีจิตที่มันร่วงไปเลยเป็นโอกาสเป็นซาตานใดก็ดีไอ้กระบวนการแห่งกรรมมันเลยเป็นความที่น่าซับซ้อน ภาพกว้างของกรรมว่าเส้นทางแห่งกรรม นะมันผูกกันมั่วซั่วไปหมดโดยอดีตการ เพราะฉะนั้นไอ้การที่คนเราจะมีความสุขและมีความเจริญได้ หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่มีการค้าร่ำรวยหรือเศรษฐี ถามก่อนว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มวลรวม ในประเทศไทย นึกออกไหมครับ มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันสุขสบายจริงๆที่มันลอยวิวปิวละล่องไปเลย ไอ้พวกนี้มันก็ง่ายๆก็มาดำเนินชีวิตต่อด้วยความเมามันก็ยังไงถ้ามีกองทรัพย์ยังไงมันเล่นด้วยความเมามันได้ แต่ถ้ามีคนขับเคลื่อนเป็นผู้จัดการมีคนดำเนินการและเป็นผู้เราก็เป็นผู้เสพอย่างเดียวเป็น passive อันนี้มีก็ถือว่ามีกองกุศลด้วยมากล้นอยู่แต่ถ้าคนอย่างเราเราทั้งหลายนะต้องถามว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนดิ้นรนมีมีไม่มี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 ไม่มีมีมีไม่มี ไอกระบวนการตอนแรกๆที่อาจารย์เปิดไลฟ์มามันก็น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันต้องติดอะไรในบางอย่างว่าทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ ถามกับตัวเอง ทำไมกูลำบากกว่าคนอื่นวะเนี่ย ทำไมกูไม่ได้ใช้ชีวิตเลยทำไมกูต้องมาอยู่ในมุมแคบๆนะ มันก็เลยเป็นความเวทนาที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันลำเอียงว่ะ ทำไมมันลำเอียงแบบนี้วะเนี่ยอ๋อแปลว่ารู้เลยว่า ก็คุณไม่ได้ทำมันมากพอ มันก็เลยส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน ก็สังเกตจากตัวเราเปิดกระจกดูมองดูเราอยู่ในสถานที่ใดใช้ชีวิตในการดำเนินใดการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือไม่หรือท้ายที่สุด เป็นไปตามกาลเวลาคือกูต้องทำแค่นี้เป็นอย่างนี้ทำอะไรไม่ได้เลยหายใจหายคอพลาดอะไรในชีวิตมากล่องเดียวเท่านั้นแล้วกูตามลื้อถอนกันแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์ พอเข้าใจนะ